ความรักณเดชน์ญาญ่าต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคู่จิ้นเลื่อนสถานะกับเป็นแฟนกันจริงๆสำหรับคู่พระนางสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันเขาพาดูใจกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว และหลังจากที่ทั้งคู่ประกาศโทรคบเป็นอย่างทางการแล้วก็ทำเอาหลายๆคนฟินหนักมากเลยทีเดียวแถมณเดชน์ญาญ่ายังมีโมเมนต์น่ารักหวานๆออกมาให้ได้ฟินกันแบบสุดๆ ถือเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าคู่รักซุปตาซุ่มปลูกเรือนหอ ซุ่มมั่นเงียบ ซึ่งงานนี้หลายๆคนก็แห่โยงเป็นณเดชน์ญาญ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ล่าสุดณเดชน์ญาญ่าก็ได้มีโอกาสออกงานคู่กัน โดยญาญ่าก็ได้เปิดใจว่าเรื่องแต่งงานก็มีพูดคุยกันบ้าง แต่คงไม่ใช่เร็วๆวันนี้ แต่ก็ไม่อยากปล่อยให้นานไปมาก เรื่องซื้อที่เขาใหญ่ไว้ปลูกเรือนหอ แจ้งเป็นที่ดินของณเดชน์อยากซื้อเก็บไว้ไม่ได้มี plan อะไรร่วมกันตนไม่จำเป็นต้องซื้อที่ดินติดกัน เพราะว่าของณเดชน์ก็เหมือนของตน ส่วนที่หลายคนลุ้นว่าจะถึงเวลาแต่งของงานทั้งคู่หรือยัง ญาญ่าบอกว่ายังพอมีเวลาอยู่แต่ก็ไม่อยากรอนาน ส่วนจะพร้อมเมื่อไหร่โบยไปถามฝ่ายชายดีกว่า สั่งห้ามหวานใจทำเซอร์ไพรส์เด็ดขาดเพราะว่าต้องแต่งหน้าก่อนอยากสวยนิดนึง แต่ก็เชื่อว่าณเดชน์ปิดความลับไม่มิดตนจับได้แน่นอน ส่วนแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายคือเห็นรูปโบวงเดิมที่ณเดชน์ทำให้ใส่มา 7-8 ปีแล้วคำๆใส่กันครั้งไหนก็เป็นประเด็นตลอด แต่ยอมรับว่าเป็นแหวนที่มีคุณค่าทางใจของตน ขาดไม่ได้เพราะว่าบอกประกาศว่าไม่ใช่แหวนหมั้นแต่ให้เรียกแหวนจอง ในขณะที่ทางด้านของณเดชน์เปิดใจว่าเรื่องแต่งงานผมเข้าใจทุกคนเลยสำคัญเข้าใจตัวด้วยว่ามีความคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดว่าคิดอะไรแบบไหนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยในเรื่องของการทำงานเอ่ยเวลาเอ่ยเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องแต่งตัวแล้วต้องขอ วันนั้นก็จะเป็นวันที่ตัดสินใจง่ายสุดอีกไหม ยังไม่ได้ plan ขนาดนั้นถูกลือว่ามันเงียบคนโฟกัสแหวนของน้อง แหวนหมั้นยังครับ แหวนปกติก็มีบ้างซื้อให้กันบ้าง บางตามโอกาสจิวเวลรี่เล็กๆน้อยๆเราก็อยากให้เขาใส่อะไรที่ซื้อให้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดฟินแอบมีลุ้นว่าทั้งคู่จะใกล้มีข่าวดีด้วยกันแล้ว